มาส่งต่อภาพและบรรยากาศการออกงานของนางเอกคนสวยพิ้งค์พลอยปภาวดีค่ะ โดยล่าสุดวันนี้ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางเอกสาวสวยพิ้งค์พลอยปภาวดี มีร่วมงานอัญเชิญถ้วยพระราชทาน ซึ่งก็เป็นงานประเพณีเสด็จพระแข่งเรือลำน้ำกระบุรี อำเภอกระบุรี จังหวัดระนองนั่นเองค่ะ ซึ่งงานดังกล่าวกำลังเริ่มค่ะ เริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ก็เลยส่งต่อภาพและบรรยากาศมาฝากแฟนๆ เป็นบางช่วงบางตอนนะคะ ภาพจากเพจบ้านเดี่ยวพิ้งค์พลอยค่ะ มีการถ่ายทอดสด เราก็เลยบันทึกบางช่วงมาให้แฟนๆ ได้เห็นความงามสวยมากๆค่ะของพิ้งค์พลอยปภาวดี ได้รับชมความสวยงามวันนี้ค่ะ บอกเลยว่าสวยจึ้งมากจริงๆค่ะ และพรุ่งนี้ก็ยังคงมีต่อนะคะกับอีเวนต์อีกหนึ่งวันของพิ้งค์พลอยที่จังหวัดระนองเหมือนเดิมค่ะ ส่งต่อความสวยมาฝากแฟนๆของพิ้งค์พลอยปภาวดีค่ะ กับบรรยากาศล่าสุดของวันนี้ค่ะ ที่งานอัญเชิญถ้วยพระราชทานงานประเพณีเสด็จพระแข่งเรือลำน้ำกระบุรี อำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง นั่นเองค่ะ ส่งต่อความสวยสดใสมาฝากทุกคนนะคะ